ก็ หลังจากที่ได้รีวิวคลิปเมื่อกี้ไปนะคะ บี บี Clear Smooth บี บี Stick นะคะ จากทาง Maybelline New York ค่ะ ก็ตอนนี้อยู่บนรถเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนก็บ่นระนาวเลยค่ะว่าบอกทางมาบ้านผิดค่ะ เพราะว่าบอกไว้ว่าถ้าเจอเซเว่นนะคะสามแยกเป็นเซเว่นแล้วก็เลี้ยวซ้ายเสร็จ แล้วก็เจอแยกอีกทีหนึ่งเลี้ยวขวานะคะ ขึ้นมาปุ๊บเพื่อนบอกว่า ถ้ามีสีเขียวๆอย่างเดียวเรียกโลตัสนะจ๊ะไม่ใช่เซเว่น <laughs> ก็เดี๋ยวจะไป รับคุณแม่เพื่อนนะคะ ไปส่งที่บ้านก่อนค่ะเนื่องจากแม่เพื่อนทำอะไรนะติดแก๊ส
อ๋อรถปีติดแก๊สครับที่บ้านครับ
อ่ารถไม่ติดแก๊สนะคะ ก็อันนี้เพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนสาวค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็
ก็
เดี๋ยววันนี้
อย่าบอกเขาสิเดี๋ยวเขารู้หมด ฉันก็อยู่ของฉันดีๆมาตั้งนาน
<laughs> จะ เป็นทริปนะคะ ไปไหว้พระกันค่ะ แล้วก็จะไปกินเนาะไป แดกกันเนาะ <laughs> ที่
แดกกับเมืองกูอะแกะ
อยุธยานะคะ เพื่อนบอกแล้วค่ะว่า กินคือแนนนะคะ ส่วนมันแกะค่ะ นานๆจะได้ทำตัวง่อยๆ เป็นผู้หญิงง่อยๆ ไม่ต้องทำอะไรเองนะคะ ก็ มันนี่แหละ จะได้ดูแลบ้างอะไรบ้างนะคะ
อืม
เป็นเพื่อนกันค่ะ
จ้ะ
มัน
จ้ะ ให้เพื่อนสาวดูแลค่ะเพื่อนชายก็
ให้เพื่อนสาวดูแลค่ะก็
ว่าเพื่อนชายก็จะไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะ
เพื่อนชายไว้ใจไม่ได้ค่ะ ถ้ามีเพื่อนสาวแบบนี้ก็สามารถดูแลเราได้นะคะ
อืม จ้า
ก็เดี๋ยวไปดูค่ะว่าวันนี้ตอนกลางวันนะคะ
จ้า
หน้ายังคงอยู่ดีไหมกับ Maybelline Clear Smooth บี Stick นะคะ ก็เดี๋ยวติดตามรีวิวต่อไปได้ค่ะ